สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับผม ก็อยู่กับผมวานะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับนิยายเรื่องจอมราชันแห่งสมรภูมิ จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบสอง มีชื่อตอนว่า Sky Lord ตอนจบนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะฮะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะครับ ผมขอขอบคุณนะฮะ ยอดสนับสนุน donate นะฮะ จากคุณวิเชียรนะฮะ สว่างรุ่งเรืองกุลนะครับ ก็เป็นจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะฮะ ก็คุณวิเชียรนะฮะได้ donate มาให้ผมหลายรอบแล้วนะฮะ ก็ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันดีกว่านะ เลราเจขมวดคิ้ว ทำไมถึงยังไม่มีใครมารายงานข่าว ดูเหมือนว่าศัตรูใหม่ที่ปรากฏตัวจะแข็งแกร่งมาก เป็นเพราะจำนวนทหารไล่ล่าของมันลดลงมากถึง สองแสน นาย มันเชื่อว่าการส่งราชาปีศาจเก่งๆไปพร้อมกับทหารจำนวน สี่แสน ตน ก็เพียงพอแล้ว โดยไม่จำเป็นต้องคิดให้มากความ และให้ความสนใจอะไรมากมาย เพราะยังไงมันก็ไปด้วยตัวเองไม่ได้ เนื่องจากต้องเฝ้ารอยแยกของเกรโมลี่ แต่มันก็ได้ฉุกใจคิด นี่ข้าตัดสินใจพลาดไปหรือเปล่า ถึงตอนนี้ข่าวชัยชนะของพวกมันน่าจะมาถึงได้แล้ว ทหารของพวกมันน่าจะเด็ดหัวศัตรูไปแล้ว แต่พวกนั้นยังไม่กลับมาไม่มีสัญญาณแห่งชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ใดๆทั้งสิ้น การคำนวณของมันควรจะไม่ผิดสิ เลราเจ ดวงตาที่สามารถอ่านกระแสสงครามได้อย่างทะลุปลุกโปร่ง เมื่อมีสงครามใดๆเกิดขึ้น มันสามารถคำนวณตัวแปรทั้งหมดออกมาได้ และจากการสันนิษฐานว่ามีการแทรกแซงบางอย่าง ทำให้เลราเจ ตัดสินใจส่งหน่วยไล่ล่าจำนวน สี่แสน ตนออกไป ซึ่งนั่นก็คงเพียงพอแล้ว การคำนวณนั้นถูกต้องนี่เป็นเรื่องจริงตราบใดที่คู่ต่อสู้ไม่มีประสบการณ์ในการต่อสู้มากกว่าตัวมัน เท่าที่ผ่านมายังไม่มีใครเป็นเช่นนั้น เลราเจ ไม่ได้ถูกเรียกว่าราชาปีศาจแห่งสงคราม โดยไม่มีเหตุผล อย่างน้อยในแง่ของสงคราม มันเป็นตัวตนที่พิเศษที่มีชีวิตและลมหายใจเข้าออกเพื่อการต่อสู้ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่จะคิดว่าศัตรูนั้นแข็งแกร่งเกินความคาดหมายของมัน ข้าจะเพิ่มความเร็วในการทำลายรอยแยกของเกรโมลี่เลราเจตัดสินใจว่าจะกำจัดเกรโมลี่ให้เร็วขึ้น มันเบื่อและเหนื่อยหน่ายกับการนั่งเฝ้ารออยู่ที่นี่ทั้งวัน มันอยากจะทำสงครามจริงๆสักที ยังไงเกรโมลี่ก็อยู่ในระดับผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุดของฝ่ายตรงข้าม มันจะต้องเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่แน่ๆ แต่ถ้าท่านทำเช่นนั้น ปีศาจที่จ่ายพลังงานจะไม่รอดเอานะขอรับ ปีศาจบางตนพูดอย่างกังวลสิ่งที่จำเป็นในการเปิดรอยแยกคือเวทมนต์บริสุทธิ์ของปีศาจพิเศษบางตัว เลราเจ ใช้พลังของพวกมันเพื่อค้นหาและเปิดประตูในรอยแยก การทำเช่นนั้น พวกมันจะต้องปล่อยพลังงานจนถึงขีดจำกัดกระทั่งพลังชีวิตลดลงต่ำ แต่เลราเจไม่สนใจ การเสียสละเพื่อสิ่งที่ดีกว่าเป็นสิ่งจำเป็น การเปิดรอยแยกล่าช้าอาจทำให้เกิดปัญหาที่ไม่คาดคิดขึ้น มีตัวแปรมากมายได้เกิดขึ้น ตอนนี้ฝ่ายปฏิปักษ์อาจมารวมตัวกันแล้ว และมีความเป็นไปได้ที่เดียโบจะปรากฏตัวขึ้น มันจะทำให้เกรโมลี่อาจเดินหมากได้อีกครั้ง ดังนั้นการจัดการเกรโมลี่ให้รวดเร็ว ย่อมดีกว่าสำหรับการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของมัน หากความเร็วยังเป็นเช่นนี้ต่อไป จะต้องใช้เวลาอีกประมาณ หกสิบห้า วัน กว่าจะนำตัวนางเกรโมลี่ออกมาได้ ข้าไม่อยากเสียเวลาแล้ว ข้าต้องการเปิดรอยแยกในวันนี้ เพื่อย่นระยะเวลา หกสิบห้า วัน มันคิดว่าจะต้องสูญเสียปีศาจสำหรับจ่ายพลังงานประมาณ ห้าหมื่น ตน ยังไงก็ตามหากประสบความสำเร็จในการจู่โจมวันนี้ การสูญเสียทหารปีศาจจำนวน ห้าหมื่น ตนย่อมคุ้มค่า ดวงตาของเลลาเจกำลังบอกว่าสงครามครั้งนี้ควรจบลงอย่างรวดเร็ว ผู้ใต้บังคับบัญชาของมันเงียบสนิทไม่มีใครคัดค้านอีก คำพูดของเรลาเจ นั้นถือว่าเป็นสิทธิ์ขาดและมันไม่เคยพูดผิด สิ่งที่เราต้องทำคือชัยชนะและสร้างโลกใหม่ เพื่อท่านบาอัน เราจะต้องไม่แพ้ เลราเจตะโกนปลุกใจทหารปีศาจของมัน ตึงตึงตึง เหล่าปีศาจกระแทกอาวุธลงบนพื้น พร้อมกับเสียงดังสนั่นก่อนจะพุ่งปลีเข้าสู่รอยแยก จงอย่าเกรงกลัวการเสียสละ สิ่งสำคัญที่สุดคือชัยชนะ มันเกิดมาเพื่อที่จะชนะบทบาทของมันคือการปูทางแห่งความรุ่งเรืองอันไม่มีที่สิ้นสุด เลราเจหยิบคันธนูออกมา มันคือสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ อินเฟอร์โน ธนูที่แข็งแกร่งที่สุดในอันเดอร์เวิลด์ ซึ่งมีแต่เลราเจเท่านั้นที่สามารถใช้งานมันได้ เมื่อมันง้างสายธนู เวทมนต์จำนวนมหาศาลก็เริ่มก่อรูปร่างเป็นลูกศร วุม อำนาจพลังนั่นเผาผลาญและสามารถเจาะทะลุได้ทุกสิ่งทุกอย่าง หากรวมพลังของเลราเจกับทหารปีศาจอีก ห้าหมื่น ตน แม้แต่รอยแยกก็ไม่อาจต้านทนได้ เกรโมรี่ จะไม่มีที่ให้เจ้าได้ซ่อนอีกต่อไป ดวงตาของเรลาเจเปล่งประกาย ถ้ามันเข้าสู่รอยแยกและเด็ดหัวของเกรโมรี่ออกมาได้ ตัวแปรอื่นๆก็จะไม่มีทางถูกสร้างขึ้นอีก ฟุบ ไม่นานหลังจากนั้นเลราเจก็ปล่อยลูกธนูของมัน พลังงานสีดำทรงพลัง พุ่งทะลุผ่านเข้าสู่อากาศ และเมื่อมันสัมผัสกับรอยแยก บัม ด้วยเสียงที่หนักหน่วงพื้นที่รอบๆก็ถึงกับบิดเบือน รอยแยกเต็มไปด้วยพลังเวทมนต์สีดำและหลังจากนั้นไม่นาน พื้นหลังของรอยแยกก็เริ่มเปลี่ยนไป ณที่แห่งนั้นปรากฏเป็นโลกอันดำมืด มีป้อมปราการขนาดใหญ่ตั้งอยู่หลายแห่ง ปีศาจจำนวนมากกางปีกออกมาขณะที่มองเลราเจ และท่ามกลางปีศาจทั้งหมด เธออยู่ที่นั่น เทพปีศาจหญิงเพียงผู้เดียว เกรโมรี เจ้ายังคงงดงามเช่นเดิม เลราเจยิ้มและพูด ในความเป็นจริงหลายคนหลงไหลในความงามของเธอ คุณสามารถพูดได้ว่าฝ่ายปฏิปักษ์ส่วนใหญ่ล้วนเป็นเช่นนั้น ปีศาจลุ่มหลงในความงดงามและความรัก ฟังดูเป็นคำที่ไม่เหมาะสมกับพวกมันจริงๆ เจ้าก็ยังคงน่าเกลียดเหมือนเดิม เกรโมลี่พูดด้วยท่าทางไม่สบายใจ ยังไงก็ตาม แค่น้ำเสียงของเธอก็สามารถทำให้ใครก็ตามที่ได้ฟังต้องเข่าอ่อน ดูเหมือนว่าความพยายามของพระเจ้าทั้งหมดจะถูกใช้ไปกับการสร้างเธอออกมา แต่เลราเจเป็นเทพปีศาจแห่งสงคราม ตัวมันมีอยู่เพียงเพื่อการทำสงคราม เสน่ห์ของหญิงสาวย่อมไม่มีผลกับมัน วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเจ้า หากไม่อยากอับอายนัก ก็พยายามสู้กับข้าให้ดีที่สุดก็แล้วกัน บาอันพาเรากลับไปยังดินแดนที่สัญญาไว้ไม่ได้หรอกเลราเจ เขาไม่มีอำนาจมากพอที่จะฟื้นฟูแผ่นดินที่เต็มไปด้วยความตายนั้นได้ สุดท้ายมันก็เป็นเพียงความหวังลมๆแล้งๆ เลราเจขมวดคิ้ว ร่างอันใหญ่โตของมันสั่นอย่างเห็นได้ชัด หุบปาก บาอันเป็นผู้ยิ่งใหญ่ และเราก็มีพัฒนาที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ถึงเวลาที่จะกลับไปที่นั่นสักที ข้าไม่ต้องการอยู่ในโลกปลอมๆนี้อีกต่อไป เกรโมลี่แสดงความสงสารออกมา คนที่ติดอยู่ในความฝันคงไม่ใช่ข้า แต่เป็นเจ้า มันเหมือนเลราเจ ติดอยู่ในความเพ้อฝัน ด้วยดวงตาที่มืดบอด คำพูดต่างๆไม่อาจส่งผ่านไปถึงมันได้ เกรโมลี่กัดริมฝีปาก พลังแห่งการล่อลวงไม่ได้ผลกับเลราเจ ตอนนี้อัตราการชนะของเธอต่ำมาก เราจะสู้ ภายใต้คำสั่งของเกรโมรี่ ยี่สิบหก ราชาปีศาจตะบึงออกไปต่อสู้ ราชาปีศาจทั้ง ยี่สิบหก ตนและเหล่าปีศาจ ยี่สิบหก กลุ่ม เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเกรโมลี่ อย่างไรก็ตาม ราชาปีศาจภายใต้เลราเจนั้นมีถึง สามสิบแปด ตน เกรโมรี่ เจ้าฆ่าตัวตายเองนะ เลราเจยกคันธนูขึ้น พลังเวทของมันหายไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนบังคับเปิดรอยแยก แต่แค่นี้ก็เพียงพอที่จะต่อกรกับเกรโมลี่แล้ว ดวงตาแห่งสงครามของเลราเจ บอกมันว่าอัตราที่จะชนะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัยชนะอย่างสมบูรณ์แบบไม่มีทางที่มันจะพ่ายแพ้ เมื่อดูจากจำนวนและคุณภาพของกองทัพรวมถึงพลังในฐานะเทพปีศาจ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าเลราเจเหนือกว่ามาก เกรโมรี่ไม่ได้เป็นเทพปีศาจสายต่อสู้ มันไม่ได้เป็นคู่ที่เหมาะสมกันตั้งแต่แรกแล้ว สิ่งที่เธอทำได้คือการหยุดการเคลื่อนไหวของเลราเจชั่วคราวเท่านั้น มาเริ่มกันเถอะ เลราเจยิ้ม เปรี้ยง ขณะที่มันก้าวขาก็เกิดเสียงดังขึ้น แต่มันก็ไม่ใช่เสียงที่สร้างโดยเลราเจ มันเป็นเสียงกระแทกที่เกิดจากบางสิ่งในระยะไกล นี่มัน ในขณะนั้นเลราเจหันศีรษะไป มันก็สังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์จากระยะทางหลายร้อยเมตร มันกำลังพุ่งตรงดิ่งมายังที่นี่ด้วยความเร็วอันมหาศาล ราวกับว่าเกาะขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนที่ มีสิ่งมีชีวิตเพียงอย่างเดียวที่สร้างแรงกดดันได้ขนาดนี้ สกายลอร์ด เกรโมรี่พูด อย่างไรก็ตามเกรโมรี่ไม่เพียงรู้สึกได้ถึงตัวตนของสกายลอร์ดเท่านั้น เปรี้ยง ตุมตุมตุม เสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง พื้นดินสั่นสะเทือน ตอนนี้การระเบิดสามารถเห็นได้ในระยะสายตาของพวกเขาแล้ว โดยการระเบิดนั่น ออร่าพลังของใครบางคนที่คุ้นเคยเป็นอย่างมากก็แผ่เข้ามา และเมื่อมันเข้ามาใกล้ดวงตาของเกรโมลี่ก็เกิดการสั่นไหวเล็กน้อย เขาคือ ไม่น่าเชื่อ ราชาปีศาจภายใต้คำสั่งของเกรโมรี่สังเกตเห็นได้เช่นกัน ปีกสีเทาสามคู่ เกรโมรี่ เจ้าดูเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับมัน เลราเจพูด มันรู้สึกหงุดหงิดมากที่มีคนเข้ามาขัดจังหวะการต่อสู้ เกรโมรี่สงบดวงตาที่สั่นเทาของเธอ ก่อนจะหันไปหาเลราเจและพูดว่า เขาคือ จริงๆแล้วเธอก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนัก ตอนขอให้เขาช่วยค้นหาชิ้นส่วนของรอยแยก ก็เพราะไร้ซึ่งหนทางเท่านั้น อย่างไรก็ตามเธอไม่คิดว่าเขาจะมีพลังมากจนสามารถนำสกายลอร์ดมาด้วย เกโมรี่พูดต่อไป เขาคือราชาปีศาจตนที่ ยี่สิบเจ็ด ของข้า ราชาปีศาจแห่งเถ้าสีเทา มูยอง มูยองได้ข้อสรุปว่าสกายลอร์ดนั้นยากที่จะทำให้เชื่องได้ หรืออย่างน้อยมันก็จะไม่เกิดขึ้นภายในหนึ่งหรือสองวันเป็นแน่ อย่างไรก็ตามมูยองยังประสบความสำเร็จอยู่ สกายลอร์ดกินปีศาจไปทั้งหมด สี่แสน ตน ตามที่คาดการเอาไว้ การเคลื่อนไหวของสกายลอร์ดชะลอตัวลงเล็กน้อย ถึงฉันจะใช้กำลังบังคับมันได้ แต่คงต้องใช้เวลานานเกินสำหรับการฟื้นตัว จากนี้ไปมันเป็นการแข่งขันกับเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเกรโมลี่แพ้ มันจะกลายเป็นจุดจบ หากเขาต้องเปลืองพลังไปกับสกายลอร์ด มูยองจะไม่สามารถสู้กับเลราเจได้ และแล้วมูยองก็ได้ข้อสรุป ฉันจะไปหาเลราเจทั้งๆแบบนี้แหละ แน่นอนว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน แต่บางครั้งก็จำเป็นต้องตอบสนองต่อสถานการณ์เฉพาะหน้าด้วย และสำหรับตอนนี้นี่คือการเคลื่อนไหวที่ดีที่สุด มูยองไม่จำเป็นต้องกำลาบสกายลอร์ดเอง แต่ให้เลราเจทำแทน เนื่องจากสกายลอร์ดไม่สามารถจับมูยองได้ มันจึงส่งเสียงร้อง ก่อนที่จะสร้างหนวดจำนวนมากเพื่อโจมตีมูยอง มูยองหันไปสู้บางครั้งก่อนที่จะบินหนีอย่างรวดเร็ว ในขณะที่รักษาระยะห่างอย่างเหมาะสม ดังนั้นหลังจากไม่กี่ชั่วโมงของการดิ้นรน เขาก็สามารถไปถึงค่ายที่เลราเจอยู่ ฉันมาทัน แต่ก็มีบางสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เขาไม่คิดว่าประตูรอยแยกจะถูกเปิดขึ้นแล้ว แม้สงครามจะยังไม่เริ่ม แต่เขารู้สึกว่ามันจะเริ่มในอีกไม่ช้า มูยองเร่งความเร็วมากขึ้นอีก และในเวลานั้นสายตาของเขาก็ได้พบกับเกรโมรี่ นั่นเขาคือ ดวงตาของเกรโมรี่สั่นไหวอย่างเข้าใจได้ยาก ราวกับว่าเธอไม่รู้ว่ามูยองจะมาถึงในเวลานี้ ไม่สิ ดูเหมือนว่าเธอจะตกตะลึงจากการปรากฏตัวของชายที่เธอไม่คาดหวัง และไม่เคยคิดถึงมากกว่า เกรโมรี่ยังแนะนำมูยองต่อไปให้เลราเจ เขาคือราชาปีศาจตนที่ ยี่สิบหก ของข้า ราชาปีศาจแห่งเถ้าสีเทา มูยอง ตึงภารกิจราชาปีศาจแห่งกองทัพที่ ยี่สิบเจ็ด เสร็จสิ้นแล้ว ระดับราชาปีศาจแห่งกองทัพที่ ยี่สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นจาก A บวกเป็น S คุณได้รับฉายาราชาปีศาจแห่งเถ้าสีเทา ผู้ใช้มูยองเริ่มใช้ความพยายามอย่างมากจนกลายเป็นราชาปีศาจของเทพปีศาจเกรโมรี จบตอน ก็ดูเหมือนตอนท้ายนะฮะ เขาจะเล่าว่ามูยองได้ทำอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็ เล่าให้ทำเวลาเนี่ยมันมาแมทกับปัจจุบันนะฮะ ก็พอมูยองมาถึงเกมโมรี่ก็พูดทันทีนะครับว่า เขาคือมูยองราชาปีศาจตนที่ ยี่สิบเจ็ด ของข้าอะไรประมาณนั้นนะครับเผื่อใครงงนะฮะ โอเค บาย